สวัสดีครับ พบกับ Rareboy City อีกครั้งในซีรีส์สำหรับเหล่า Dungeon Master ทั้งหลาย ครั้งนี้เราจะพูดถึงสิ่งที่เรียกว่า Encounter ใน D&D กันครับ การผจญภัยครั้งหนึ่ง มันคือการรวมกันของ Encounter หลาย ๆ อัน ถึงแม้ Encounter จะหมายถึงการเผชิญหน้ากับอะไรสักอย่าง แต่มันก็ไม่ได้หมายถึงการต่อสู้เสมอไปนะ จะเป็นการปฏิสัมพันธ์ทางสังคม การสำรวจ การต่อสู้ ก็ได้ทั้งหมด เพราะส่วนประกอบเหล่านี้คือการผจญภัย ผมเคยบอกไปแล้วว่ามันคือ 3 เสาหลักของการผจญภัยนั่นเอง ในคลิปนี้ผมจะให้เคล็ดลับบางส่วนกับการ run เกมในแต่ละเสานะครับ รวมถึงเคล็ดทั่วไปที่ควรรู้ในตอนเริ่ม run แรก ๆ ด้วย เอาล่ะ ไปดู intro สวยๆกันก่อนเลยครับ รูปแบบการผจญภัยแบบคลาสสิกมักจะมาในรูปแบบนี้ ปาร์ตี้ได้รับภารกิจจากผู้ให้ภารกิจ จากนั้นพวกเขาจึงไปสำรวจ dungeon เจอกับดักและปริศนา ต่อสู้กับฝูง monster บ้าง ต่อด้วยการต่อสู้กับบอสอย่างอลังการ ปิดท้ายด้วยการกลับสู่เมืองรับชื่อเสียงและรางวัลต่างๆ แต่การผจญภัยไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นเสมอไปหรอกนะ มันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ พิกซี่ตัวหนึ่งขโมยสมบัติล้ำค่าของผู้เล่นคนหนึ่งไป พวกเขาจึงตามเธอเข้าไปในป่าลึก และได้ปะทะเข้ากับกลุ่มกอบลินส์ ในระหว่างการต่อสู้ พิกซี่ตัวนั้นได้บอกผู้เล่นว่ามันมีกับดักที่สามารถเอาชนะกอบลินได้ง่ายๆอยู่นะ แต่ปัญหาคือพวกเขาจะเชื่อพิกซี่ที่เพิ่งขโมยของจากพวกเขาไหมล่ะ หลังจากผู้เล่นจัดการกอบลินลงได้ พิกซี่จึงขอโทษผู้เล่นที่หลอกใช้พวกเขาให้มาจัดการกอบลินส่วนหนึ่งที่รุกรานเข้ามาในป่าบ้านเกิดของเธอ จากนั้นเธอก็ขอร้องต่อว่า ในเมื่อพวกเขาจัดการกอบลินไปครึ่งหนึ่งแล้ว หวังว่าพวกเขาจะจัดการที่เหลือให้ด้วย เพื่อเป็นหลักฐานว่าเธอไม่ได้คิดร้าย เธอจึงคืนสมบัติล้ำค่าและให้รางวัลกับผู้เล่นไปล่วงหน้าเลย หลังจากจัดการกับกอบลินที่เหลือเสร็จ พิกซี่ขอบคุณพวกเขาอวยพรให้โชคดีและค่อยๆหายไป แต่ตอนนี้พวกเขาหลงป่าซะแล้วเพราะไม่มีพิกซี่คอยนำทางให้ พวกเขาต้องรีบออกจากป่าก่อนที่จะอดอาหารตาย อย่างที่เห็นตรงนี้ว่าคุณสามารถเลือกใช้ Encounter ได้อย่างอิสระ เพื่อสร้างการผจญภัยสุดพิเศษได้ นอกเหนือจากการเลือกใช้ คุณยังสามารถสร้าง Encounter ลูกผสมที่มีมากกว่า 1 เสาหลัก เพื่อให้ผู้เล่นเจอกับประสบการณ์แปลกใหม่ก็ยังได้ แต่ก่อนที่จะไปสร้าง Encounter ที่ซับซ้อน เราต้องเข้าใจพื้นฐานกันก่อน การปฏิสัมพันธ์ทางสังคม การสำรวจ และการต่อสู้คือหัวข้อใหญ่ ซึ่งจะครอบคลุมไปทั้งคลิปนี้เลย ผมจะให้เคล็ดลับที่ผมคิดว่าจำเป็นสำหรับ DM หน้าใหม่ด้วย เรามาเริ่มกันที่การปฏิสัมพันธ์ทางสังคมก่อนเลย จุดสำคัญของ Encounter ที่ไม่มีการต่อสู้คือ มันไม่มีกฎตายตัวว่าจะทำยังไงให้มันสมดุลได้ ในหนังสือ Dungeon Master Guide ได้ให้แนวทางมาคร่าวๆ เกี่ยวกับท่าทีของ NPC เป็นมิตร เฉยๆ ไม่เป็นมิตร แต่เอาเข้าจริงคุณก็ต้องตัดสินใจแทน NPC ด้วยตัวของคุณเองอยู่ดี ในความคิดเห็นของผมการสร้าง Encounter ประเภทนี้น่ะท้าทายความสามารถของ DM มากๆเลยล่ะ Encounter ประเภทนี้จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อผู้เล่นต้องการบางอย่างจากการพูดคุยกับ NPC ไม่ว่าจะเป็นข้อมูล การต่อราคา ความช่วยเหลือ หรืออื่นๆ ที่ไม่จำเป็นจะต้องการการทอยลูกเต๋า บางครั้งสิ่งที่ผู้เล่นของคุณต้องทำในการแก้ไขปัญหา ก็คือเดินเข้าไปคุยกับชาวบ้านแค่นั้นเอง นี่เป็นเกมสวมบทบาท ไม่ใช่เกมทอยเต๋า สิ่งสำคัญก็คือ อย่าให้ผู้เล่นทอยเต๋าถ้ามันไม่สร้างผลลัพธ์ที่ต่างจากเดิม ไม่งั้นมันจะเสียเวลาเฉยๆ ตรงนี้จะเชื่อมไปสู่อีกเรื่องคือ อย่าสร้างทางตันให้กับเนื้อเรื่อง เช่น สร้างตำแหน่งของดันเจี้ยนให้ขึ้นอยู่กับการทอยหาข้อมูลของผู้เล่น เพราะถ้าพวกเขาทอยไม่ผ่าน session ก็จะจบตั้งแต่ 10 นาทีแรกนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นการสำรวจหรือการพูดคุย ผมจะให้ข้อมูลทุกอย่างที่ผู้เล่นจำเป็นเพื่อเดินเรื่องต่อ แต่พวกเขาอาจจะต้องพยายามสักหน่อย ที่จะได้สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อพวกเขา ไม่ว่าจะต้องโกหกหรืออะไรก็ตาม สิ่งที่แตกต่างสำหรับการพูดคุยก็คือ ผู้เล่นสามารถเปิดประเด็นได้ง่าย ๆ เหมือนพวกเราที่จู่ๆก็พูดอะไรขึ้นมาสักอย่าง มันง่ายมากเลยใช่ไหมล่ะ พวกผู้เล่น bard บางคนมักจะใช้ประโยชน์จากค่า persuasion และ deception ที่สูงในการทำอะไรบ้าๆบอๆ จบการต่อสู้ตั้งแต่ turn แรกด้วยการเจรจา ความคิดสร้างสรรค์น่ะเป็นสิ่งที่ดีนะ แต่ประเด็นมันอยู่ที่ผู้เล่นน่ะเป็นผู้สร้างอุปสรรคอันนี้ขึ้นด้วยตัวเอง ถ้าเขาอยากจะทำตามเป้าหมายให้สำเร็จ เขาก็ต้องทอยหน้าเต๋าให้สมราคาด้วย ซึ่งถ้ามันไม่สำเร็จก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วเขาจะโดนลงโทษเพราะเขาทำอะไรแปลกๆหรือเปล่า ในจุดนี้คุณที่เป็น DM จะต้องเข้ามาจัดการให้ดี ผมแนะนำให้แบ่งผลลัพธ์ออกเป็นลำดับขั้น ให้ผลลัพธ์มันขึ้นอยู่กับหน้าเต๋าที่เขาทอยได้ และแบ่งเป้าหมายของผู้เล่นออกเป็นขั้นตอน เพื่อให้ผู้เล่นร่วมมือกัน ถ้าเขาต้องการจะเจรจา อย่างน้อยพวกเขาก็จะเห็นเป้าหมายได้ชัดเจนยิ่งขึ้น และให้จำไว้ว่าการปฏิสัมพันธ์คือจุดที่คุณสามารถให้รางวัลกับผู้เล่นที่สวมบทบาทได้ดี ถ้าเขาทำได้ดีและทำให้ทุกคนสนุก คุณอาจจะให้เขาผ่านไปง่าย ๆ เลยก็ได้ ก่อนที่จะไปกันต่อ ผมจะพูดถึงการจบบทสนทนา บางทีการคุยกับ NPC มันอาจจะยาวเกินไปโดยไม่จำเป็นก็ได้ เพราะผู้เล่นบางคนน่ะหยุดพูดกับ NPC ไม่ได้ พวกเขาอาจจะคิดว่ามันสนุกหรือน่าสนใจ มันก็เป็นเรื่องดี แต่ถ้าเขาทำเพราะมองว่ามันคือวิดีโอเกมที่ใช้การกดปุ่มเดิมซ้ำๆเพื่อวนพูดไปเรื่อยๆ ก็พยายามหาทางจบการพูดคุยซะ แต่ผมมักจะใช้วิธีเปลี่ยนจากการสวมบทบาทเป็นการบรรยายแทน โดยอธิบายว่า คุณก็ได้พูดคุยกับยามเฝ้าประตูอย่างสนุกสนาน แต่ก็ไม่ได้ข้อมูลสำคัญอะไรเพิ่มเติม การสำรวจคืออีกหัวข้อใหญ่ที่ครอบคลุมหลายอย่าง มันคือทุกอย่างที่ไม่ใช่การพูดคุยและการต่อสู้ ไม่ว่าจะเป็นหาเบาะแสในสถานที่เกิดเหตุ หรือแก้ปริศนาประตูกล ก็คือการสำรวจทั้งนั้น บางครั้งมันก็เป็นเรื่องง่ายๆ อย่างการกระโดดข้ามหลุมยักษ์ หรือสิ่งกีดขวาง คุณแค่ต้องกำหนด difficulty class และผลของการล้มเหลวให้ดี แต่ก่อนที่คุณจะทำอย่างนั้น คุณจะต้องรู้ก่อนว่าคุณต้องการอะไรจากความท้าทายนี้ จะทำให้ผู้เล่นอ่อนล้าก่อนการต่อสู้สุดท้าย ผลาญทรัพยากรต่างๆ หรืออะไรก็ตาม จากนั้นค่อยกำหนดอัตราความสำเร็จที่ต้องการ เอาล่ะเราไปคิดเลขกัน จะได้เห็นภาพเรื่องอัตราความสำเร็จมากขึ้น ตัวละครที่เพิ่งสร้างด้วยระบบ Standard Array มักจะมีค่า skill ที่-1ถึงบวก5ถ้าคุณกำหนด difficulty class ที่ 15 นั่นหมายความว่าต่อให้ตัวละครที่เหมาะกับงานนั้นมากที่สุด ก็มีโอกาสผ่านเพียง 55%เท่านั้น และตัวละครที่ไม่เหมาะจะมีโอกาสผ่านเพียง 25% 55%น่ะมันยากกว่าที่เห็นนะ แต่ถ้าพวกเขาร่วมมือกันและได้ Advantage ในการทอย โอกาสจะเพิ่มขึ้นเกือบถึง 80%เลย และถ้าพวกเขามี bard ในปาร์ตี้ หรือตัวละครที่ร่ายเวท Guidance ได้ ก็จะยิ่งทำให้โอกาสผ่านเยอะขึ้นไปอีก แต่ให้จำไว้ว่ากลุ่มที่เพิ่งมารวมตัว มักจะประสานงานกันได้ไม่ดีนัก และผู้เล่นใหม่ก็มักจะไม่รู้ความสามารถตัวละครของตัวเองด้วย ดังนั้นคุณสามารถปรับ difficulty ให้เข้ากับกลุ่มของคุณ หรือแนะนำพวกเขาสักนิดหน่อย และช่วยให้พวกเขาผ่านไปได้ แต่ระวังการแนะนำที่มากเกินไป จะทำให้พวกเขาคิดว่าคุณกำลังเล่นคนเดียว กับดักคืออีกส่วนหนึ่งที่สำคัญสำหรับการสำรวจ แต่ DM บางคนก็ไม่ค่อยชอบ เพราะว่ากับดักที่เขียนอยู่ในคู่มือหลาย ๆ เล่มมันไม่ค่อยยุติธรรมกับผู้เล่นเท่าไหร่ ส่วนมากจะใช้ดวงล้วน ๆ มากกว่า ถ้าพวกเขาต้องทอย Perception เพื่อหากับดัก ก็อาจจะทำให้ผู้เล่นที่ขี้ระแวงขอทอย Perception ทุก ๆ 10 วิ และนั่นทำให้เกมน่ารำคาญขึ้นทันที หรือคุณอาจจะใช้ Passive Perception แทนก็ได้นะ แต่ถ้าคุณมีผู้เล่นที่มี Passive Perception สูง ๆ เขาอาจจะพบกับดักทุกอัน และนั่นทำให้เกมน่าเบื่อไปเลย หนึ่งวิธีในการทำให้กับดักยุติธรรมมากขึ้น คือให้ข้อมูลเล็กๆ น้อยๆ แฝงไปในการบรรยายของคุณ ยกตัวอย่างเช่น สร้างดันเจี้ยนให้มีระบบกลไกต่างๆ มากมาย จากนั้นบอกพวกเขาว่ามันมีกองเลือดที่แห้งอยู่ที่พื้น มันอาจจะไม่ใช่กับดักก็ได้ มันอาจจะเป็นร่องรอยการต่อสู้ แต่พอพวกเขาสำรวจรอยเลือดนั้น ก็พบว่ามันไม่มีรอยเลือดหยดหรือลากออกไปจากห้องเลย มองไปรอบๆ ก็ไม่มีศพด้วย จากข้อมูลทั้งหมดนี้ ถ้าพวกเขายังไม่มองหากับดักแล้วก็ พวกเขาก็สมควรได้รับมันแล้วล่ะ การสำรวจและปฏิสัมพันธ์ทางสังคมไม่จำเป็นต้องแก้ปัญหาด้วยลูกเต๋าเสมอไป ถ้าพวกเขาร่ายเวทที่ถูกต้อง หรือมีการแก้ปัญหาสมเหตุสมผล ก็ให้พวกเขาผ่านเถอะ ก่อนที่จะไปถึงการต่อสู้ มาพูดถึงการทอยหน้าฉากและหลังฉากกั้น และ difficulty class กันก่อน ผมจะเริ่มจากการให้ดูผลสำรวจกลุ่ม DM ของ Channel Dawnforgecast ก่อนนะครับ ซึ่งมี DM เข้าร่วมตอบคำถามเกือบ 4,000 คน ซึ่งผลออกมาพบว่า DM ส่วนมากทอยเต๋าหลังฉาก และเปลี่ยนหน้าเต๋าเพื่อเหตุผลบางอย่าง บางคนบอกว่าอย่าให้หน้าเต๋าเป็นตัวขัดขวางเรื่องราวสุดอลังการ ผมน่ะเป็นชนกลุ่มมาก ส่วนมากผมไม่ค่อยทอยหน้าฉาก มันไม่มีวิธีที่ถูกต้องสำหรับเรื่องนี้หรอก ทั้งสองแบบน่ะมีข้อดีข้อเสีย ถ้าคุณทอยหลังฉาก ก็จะเปลี่ยนหน้าเต๋าได้ง่าย แต่การทอยหน้าฉากก็ทำให้ผู้เล่นยอมรับความพ่ายแพ้ได้ง่าย ผมคิดว่าความยากลำบากและการสูญเสียน่ะเป็นส่วนประกอบของเรื่องราวอยู่แล้ว แต่ถ้ามันจะเกิดเรื่องแย่ๆกับผู้เล่นมากเกินไป เราก็สามารถช่วยได้อย่างเนียนๆ การเปลี่ยนหน้าเต๋าไม่ได้หมายความว่าผมจะเอาชนะพวกเขานะ ผมอยู่ฝั่งเดียวกับผู้เล่นแหละ ผมแนะนำและช่วยคิดหาทางออกแก้ปัญหาจากหน้าเต๋าสุดห่วยอยู่เสมอนั่นแหละ ในโต๊ะของผมมักจะให้ความรู้สึกว่าเราต่อสู้กับโลกมากกว่า หรือไม่ก็แค่สู้กับเต๋าแหละ แต่การทอยหลังฉากมักจะถูกใช้ในการต่อสู้มากกว่า เพราะส่วนอื่นๆ DM มักจะใช้ difficulty class มากกว่าการทอย เราไม่มีข้อมูลในส่วนนี้ว่า DM ส่วนมากเขาทำกันยังไง แต่การไม่บอก DC น่ะมันง่ายต่อการโกงผลลัพธ์ และให้รางวัลต่อการสวมบทบาทที่ดีได้ง่าย ส่วนการบอก DC ไปเลยก็ฟังดูแฟร์ดี แต่อาจจะทำให้กลายเป็นเกมคิดเลขได้นะสิ แต่บางครั้งผมก็บอก DC ไปเลยนะ เวลาที่ผมอยากให้ผู้เล่นพัฒนาการร่วมมือกัน เพราะผมมักจะบอกตัวเลขที่สูงมากๆอยู่แล้ว บางอย่างก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำคนเดียว พวกเขาเลยต้องร่วมมือกันเพื่อทำเป้าหมายให้สำเร็จ สุดท้ายก่อนจะไปที่การต่อสู้ ให้ระวังการทอยหลาย ๆ ครั้ง เพื่อที่จะให้ทำบางสิ่งบางอย่างเช่น ให้ทอยครั้งแรกเพื่อตั้งท่าเตรียมวิ่ง และอีกครั้งเพื่อวิ่งอะไรประมาณนั้น เพราะอัตราการสำเร็จจะน้อยลงเรื่อย ๆ จนแทบเป็นไปไม่ได้เลย พยายามรวมให้อยู่ในการทอยครั้งเดียวจะดีกว่า เราได้แนวทางการสร้างการต่อสู้จากหนังสือ Dungeon Master Guide มันเริ่มจากตารางและสูตรเล็ก ๆ น้อย ๆ ในการกำหนดและวัดระดับความยากของการต่อสู้ ซึ่งมี 2 ขั้นตอน ขั้นตอนแรกคือเรากำหนดระดับความยากทั้งหมดจากการรวมระดับเลเวลของทั้งปาร์ตี้เข้าด้วยกัน Encounter ระดับง่ายสำหรับตัวละครเลเวล 3 คือ 75 สำหรับเลเวล 2 คือ 50 ถ้าเรามีคนเลเวล 3 อยู่คนหนึ่งกับเลเวล 2 อีก 3 คน ผลรวมก็จะเป็น 225 จากนั้นเราจะไปต่อกันที่ระดับปานกลาง 150 สำหรับตัวละครเลเวล 3 และ 100 สำหรับตัวละครเลเวล 2 ทำแบบนี้วนไปจนครบทุกระดับความยาก ขั้นตอนที่ 2 คือเราไปดูที่ค่าประสบการณ์หรือ EXP ที่ monster แต่ละตัวให้ ซึ่งสามารถหาได้ใน Stats Block สมมุติว่าพวกเขาต้องสู้กับ ogre ซึ่งมีมูลค่า 450 XP นั่นหมายความว่านี่เป็นความยากระดับปานกลาง ถ้าเราเพิ่ม ogre เข้าไปอีกตัวก็จะได้ 900 XP แต่ช้าก่อน เพราะเรื่องของ action ที่เพิ่มขึ้นและปริมาณที่มากขึ้น จะมีตัวคูณเพิ่มขึ้นมาในส่วนนี้ ให้ดูตารางนี้ ตัวคูณสำหรับ monster 2 ตัวคือ 1.5 ดังนั้นเจ้า ogre 2 ตัวนี้จะมีมูลค่าสูงถึง 1,350 XP ซึ่งนั่นทำให้ความยากสูงขึ้นไปอยู่ที่ระดับถึงตาย ยิ่งมี monster เยอะขึ้นตัวคูณก็เยอะขึ้นตาม สูตรนี้ถูกออกแบบมาให้สำหรับผู้เล่น 3-5 คน ถ้าปาร์ตี้มีคนน้อยหรือมากกว่านี้ สูตรในการคำนวณก็จะเปลี่ยนไปตามนี้ และตัวคูณตรงนี้มีไว้เพื่อคำนวณความยากเท่านั้น ไม่ได้ให้ค่าประสบการณ์หรืออะไรเพิ่มขึ้นหรอกนะ การคำนวณตรงนี้มันก็วุ่นวายในระดับหนึ่ง แต่มันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้น ด้วยเว็บ Kobold Fight Club ซึ่งใช้ง่ายมาก เหมือนที่ผมกำลังทำให้ดูนี้ แค่ใส่จำนวนและเลเวลของคนในปาร์ตี้ แล้วค้นหาชื่อของ monster ที่ต้องการ ตัวเว็บจะคำนวณทุกอย่างให้เสร็จสรรพ ซึ่งจะประหยัดเวลาคุณไปได้มาก คุณสามารถหาลิงก์ได้ใน description ด้านล่างเลย แต่ขอบอกไว้ก่อน การคำนวณนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้น กลุ่มผู้เล่นใหม่อาจจะไม่ผ่านความยากที่ระดับปานกลางด้วยซ้ำ กลับกันผู้เล่นที่เชี่ยวชาญอาจจะสามารถผ่านความยากระดับถึงตายได้ 5-6 ครั้ง สิ่งสำคัญคือให้รู้ว่าผู้เล่นของคุณรับได้ประมาณไหน แทนที่จะใช้แต่สูตร ความผิดพลาดเกิดขึ้นเสมอ บางที monster ที่คุณเลือกมาอาจจะอ่อนหรือเก่งเกินไป คุณสามารถปรับแต่งมันตรงนั้นได้ทันที DM ส่วนมากก็ทำกัน อาจจะไม่ใช่แค่ Hit Point แต่รวมไปถึง Damage หรือ Armor Class ด้วย แต่อย่าใช้สิทธิพิเศษของ DM อันนี้มากไปล่ะ เพราะอย่างที่ผมเคยบอกไว้ คุณจะต้องเล่าเรื่องและอธิบายความเปลี่ยนแปลงให้ได้ หลังจากการต่อสู้ครั้งแรก การต่อสู้ครั้งที่ 2 อาจจะน่าเบื่อมากก็ได้ คุณสามารถใส่องค์ประกอบรอบข้างเข้าไปได้ จะเกิดอะไรขึ้นนะ ถ้าพวกเขาต้องสู้กับเหยี่ยวยักษ์ในตอนที่กำลังปีนหน้าผาอยู่ หรือถ้าพวกเขาต้องสู้กับหุ่นจากอนาคตที่มีทางรอดแค่การร้องขอชีวิตล่ะ วิดีโอเกมมากมายในปัจจุบันหรือแม้แต่เกม Battle Royale อย่าง PUBG หรือ Fortnite ก็ไม่ได้มีแต่การยิงกันเพียงอย่างเดียว การซ่อนตัวและการสร้างของช่วยเพิ่มความซับซ้อนให้เกมที่ต้องทำอะไรซ้ำๆได้มากขึ้น แต่ให้จำไว้ว่าความซับซ้อนไม่ได้แปลว่าจะสนุกเสมอไป อะไรที่ซับซ้อนมากเกินไปจะทำให้ผู้เล่นท้อและเลิกเล่นได้ ก่อนที่ผมจะจบคลิปนี้ ผมจะบอกว่าใช้เวลาในเกมให้เป็นประโยชน์ มันจะช่วยให้ผู้เล่นเดินเนื้อเรื่องต่อเอง ถ้าผู้เล่นของคุณใช้เวลาในการตัดสินใจทำอะไรสักอย่างนานเกินไป บอกพวกเขาว่าพวกเขาเสียเวลาในเกมไปส่วนหนึ่ง และอาจทำให้ภารกิจล้มเหลวได้ถ้าเวลาหมด หรือจะให้เป็นบทลงโทษถ้าพวกเขาทอยอะไรไม่ผ่านสักอย่างก็ได้ อย่างถ้าพวกเขาต้องการถอดรหัสคัมภีร์โบราณในที่ปลอดภัย ต่อให้พวกเขาไม่ได้ทำภารกิจที่ต้องแข่งกับเวลา ให้บอกพวกเขาว่าเวลาในเกมผ่านไปเท่าไหร่แล้ว มันจะช่วยให้พวกเขารู้ตัวและรีบตัดสินใจมากขึ้น เอาล่ะ นั่นคือทั้งหมดของคลิปแล้ว ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้พวกเรา เรามีเพจ Facebook แล้ว ไปกดกันได้นะครับ คุณสามารถสนับสนุนพวกเราที่ Patreon ได้ด้วยนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ขอขอบคุณคลิปจาก Don't Stop Thinking.